สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง process นะครับโมเดลที่ แปด เป็นเรื่องเกี่ยวกับ first stage mod-med ในอีกมิติหนึ่งนะครับ ใน process Model แปด นั้นนะครับ จะมีความต่างจากโมเดล เจ็ด นะครับเล็กน้อยนะครับ ถ้าเราดูจาก ภาพนะครับ เราจะเห็นว่า โมเดล เจ็ด นั้นนะครับเป็นการนำเอานะครับโมเดล หนึ่ง กับโมเดล สี่ มารวมกันได้เป็นโมเดลที่ เจ็ด นะครับ ก็คือเป็นโมเดลที่มีทั้ง Simple Moderator กับนะครับ Simple Mediator นะครับก็เอา สอง แบบเนี่ยมารวมกันนะครับ โดยให้นะครับตัวแปรที่เป็น Moderator นั้นนะครับมา mod นะครับในช่วงแรกนะนะครับในช่วงแรกของก่อนที่จะส่งอิทธิพลนะครับผ่านตัวกลางนะครับ ไปยังถึงตัว target variable นะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น first stage mod-med นะครับ first stage mod-med ทีนี้นะครับ ในโมเดลที่ เจ็ด นั้นนะครับ มันก็มีนะครับอีกลักษณะหนึ่งก็คือนะครับตัว mod นั้นยังไปทำ mod ระหว่าง x กับ y อีกครั้งหนึ่งครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ ทีนี้การที่มันจะมา mod กับตัวนี้ได้หรือไม่นั้นนะครับ เราก็อาจจะทดลองดูก็ได้นะครับ ถ้ามันทดลองผ่านนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของโมเดลที่ แปด นะครับ ก็คือ first stage mod-med ในโมดรูปแบบที่ สอง นะครับ ซึ่งนะครับ part มันก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีแค่ สี่ part เป็น หก part นะครับ เราก็มาดูกันนะครับ ตัวข้อมูลนะครับ ผมยังคงใช้นะครับ ข้อมูลที่ต่อเนื่องมาจากโมเดลที่ เจ็ด นะครับ เพราะว่ามันเป็นโมเดลที่ขยายออกมานะครับ ขยายออกมาโดยใช้นะครับ ราคานะครับอธิบาย ยอดขายครับ ราคาของรถยนต์ อธิบายยอดขายรถยนต์ โดยมีตัวแปรกลางนะครับ หรือตัวแปรส่งผ่านก็คือขนาดของเครื่องยนต์ มี mod เป็นความกว้างของรถนะครับ ทีนี้นะครับผลการวิเคราะห์นั้นนะครับ เราก็ใช้โมเดล แปด นะครับ ตัวแปรลักษณะเดียวกันกับโมเดลที่ เจ็ด นะครับ เพียงแต่เปลี่ยนเป็นโมเดล แปด นะครับ ซึ่งนะครับใน part แรกนะครับ ซึ่งส่งผลต่อขนาดเครื่องยนต์นะครับ sig ทุกตัวนะครับ p value น้อยกว่า จุดศูนย์ห้า โมเดล sig ตัวแปร sig นะครับ interaction term ก็ sig นะครับ conditional ก็ sig ทุก ช่วงค่านะครับ ถัดมานะครับเป็นช่วงที่สองนะครับก็คือยอดขายเป็นตัวแปรตาม จะเห็นว่าตัวที่ sig มีเพียงแค่นะครับ engine size นะครับก็คือขนาดเครื่องยนต์ ส่วนตัวแปรอื่นนั้นไม่ sig เลยนะครับ p value น้อยกว่าจุดศูนย์ห้านะครับ การทดสอบตัว interaction ก็ไม่ sig เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นนะครับการที่เราจะหานะครับโมเดลในลักษณะโมเดล แปด ที่มัน sig ทุก ทุกเส้นทางนั้น มันก็จะยากขึ้นกว่าโมเดลที่ เจ็ด นะครับ ใน ความเป็นจริงแล้วนะครับ หลายๆ คนเขียนไดแกรมมาเนี่ยนะครับ ออย่างเช่นเราสร้างจากวรรณกรรมหรือทบทวนวรรณกรรมมา หรือตั้งข้อสังเกตนะครับ ว่าโมเดลมีลักษณะเป็นโมเดลแบบที่ แปด ก็ไม่ได้หมายความว่าข้อมูลที่เราเก็บมานั้นจะเจอแบบที่ แปด จริง ๆ นะครับ ถ้าเจอแบบที่ เจ็ด ได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ ถือว่าดีแล้วนะครับ แล้วถ้าเจอได้ถึงขนาดแบบที่ แปด เนี่ยก็ถือว่า นะครับ เวลาวิเคราะห์แล้วนะครับอาจจะไม่ sig นะครับพอไม่ sig แล้วเรายังคงโมเดลที่ แปด ไหม ผมก็แนะนำว่ามันควรจะปรับให้มันเหมาะสมนะครับ แต่ว่าการที่จะทดสอบในโมเดลที่ แปด นั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรครับ ก็ลองทดสอบดู แต่ข้อมูลชุดนี้พบว่า นะครับอิทธิพล mod ระหว่างนะครับความกว้างกับเส้นทางระหว่าง x กับ y นั้น มันไม่ไม่พบนัยสำคัญนะครับ ดังนั้นนะครับมันก็ไม่เหมาะที่จะ เก็บนะอิทธิพลของ mod ตัวนี้ไว้นะครับในระหว่าง x กับ y นะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูนะครับตัว direct effect กับ indirect effect นะครับ จะเห็นว่านะครับ direct effect นั้นยัง sig อยู่นะ conditional direct effect ยัง sig อยู่ แต่ว่า indirect effect นะครับก็ยัง sig เช่นเดียวกันนะครับ sig อยู่ก็คือ จาก price ไปที่ engine แล้วก็มาที่ sale นะครับอ่า อ่า ตัว moderated mediate อ่า moderated mediation ก็ มีนัยยะด้วยครับ เฉียดนิดเดียวนะจุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ อ่าตัว mod mat ก็จุดศูนย์ห้าแปดนะครับ ทีนี้เราลองเปรียบเทียบกับนาย AMOS นะครับ ก็ให้ผลเดียวกันจุดศูนย์ห้าแปดนะครับ ตัวเส้นทางนะครับที่เราได้มานั้นก็พบว่านะครับเส้นทาง เส้นทางตรงนี้นะครับ price ไปยัง ยอดขายก็ไม่ sig นะครับ แต่เดิมเนี่ยยัง sig อยู่นะ นะครับ พอมีโมเดล แปด นั้นนะครับ เส้นนี้ไม่ sig แล้วนะ ตัวนี้ไม่ sig เห็นไหมครับ อ่าตัวนี้ sig นะครับ ก็คือไม่มีเส้นนะครับ ในอันนี้เป็นโมเดล เจ็ด นะครับ โมเดล เจ็ด ตัวนี้เป็นโมเดล แปด นะครับอ่าดังนั้นนะครับการเพิ่มเข้าไปก็เลยทำให้เส้นในตัวนี้ไม่ sig นะครับ แต่ลำพังตัวเดิมก็ไม่ sig นะลำพังเดิมถ้าไม่ไม่มีนะนะ sig นะครับ แต่พอนำเอานะครับไป mod กับ x กับ y นะเส้นแดงนะครับ ก็เลยทำให้มี sig นะครับ ทีนี้มาดู direct effect ได้จุดศูนย์ห้าแปดนะครับ เท่ากันนะครับอ่าก็คือตัว mod mat ได้เท่ากัน แล้วก็ sig ด้วย mod mat นะครับยังยัง sig อยู่นะครับ แต่อิทธิพลมันลดลงนะครับแต่ว่าเส้นทางที่ไม่ sig ก็คือความกว้างไปยังยอดขายก็คือเส้นนี้ครับ แล้วก็ตัว Product ของมันนะครับ ก็ไม่ sig นะครับ และทำให้ตัว Price นะไปยอดขายก็ไม่ sig เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้น การที่ทดสอบนะครับ ผมว่าก็ทดสอบได้นะนะครับ แต่ถ้าทดสอบแล้วมันไม่ดีขึ้นนะครับ มันก็ไม่ควรจะเอามาโชว์ เพราะนะเส้นเส้นที่เราเพิ่มเข้าไปมันไม่ sig เลยทั้งสองเส้นนะครับ ก็คือความกว้างไปยังยอดขายก็ไม่ sig นะครับ เห็นไหมครับ จุด P ได้จุดหนึ่งแปดศูนย์ แล้วก็ตัว product interaction นะครับ term นะ interaction term ก็ไม่ sig อีกนะครับอ่าดังนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อเราลองทดลองตามแบบที่ แปด ก็มี sig นะครับอ่าก็แนะนำว่าให้กลับมาแบบที่ เจ็ด นะครับอ่ากลับมาแบบที่ เจ็ด ก็คือใช้รูปแบบโมเดล เจ็ด แทนนะครับ เพราะว่าลองได้นะลองแล้วควรจะ sig นะครับ แล้วถ้า sig เราก็ใช้โมเดล แปด ถ้าลองแล้วไม่ sig นะครับอ่านะครับ แล้วไม่ทำให้อะไรดีขึ้น ก็แนะนำให้ย้อนกลับมาใช้โมเดลที่ เจ็ด นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้แทนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูครับ ก่อนอื่นเปิดข้อมูลขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกนะครับ Analyze นะครับ เลือก Regression นะครับ เลือก Process นะครับ เราจะได้หน้าต่าง Process มา Y คือยอดขายครับ X ก็คือราคาของรถยนต์นะครับ ส่วนตัวแปรกลางนั้นเป็น Engine Size นะครับ แล้วก็ตัว mod นั้นก็คือความกว้างครับ แล้วตัวนี้ผมจะให้ดูโมเดล เจ็ด ก่อนนะครับ โมเดล เจ็ด ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือโมเดลคลิปก่อนนั้นนี้เรา run โมเดล เจ็ด นะครับคลิปก่อนนี้เรา run โมเดล เจ็ด ทีนี้เราควรจะ run โมเดล แปด ไปเลยไหม ผมแนะนำว่า ขนาดโมเดล เจ็ด เนี่ย ผมให้ run โมเดล หนึ่ง กับโมเดล สี่ ก่อนนะ ให้ run โมเดล สี่ ผ่านก่อน แล้วโมเดล หนึ่ง ผ่าน แล้วค่อยมา run โมเดล เจ็ด นะครับดังนั้นนะครับ เราก็แนะนำเออผมก็แนะนำว่าถ้าอยากจะ run โมเดล แปด นะครับ ก็ run step เดียวกันครับ โมเดล สี่ ให้ผ่าน โมเดล หนึ่ง ให้ผ่าน แล้วโมเดล เจ็ด ให้ผ่าน แล้วค่อยมา run โมเดลที่ แปด นะครับ ทีนี้มาดูโมเดลที่ เจ็ด นะครับ จะเห็นว่าโมเดล sig ตัวแปร sig นะครับ interaction term sig นะครับ conditional effect sig นะครับ มา part สองครับ มา part สองก็ sig ครับ Mod ก็ sig direct effect ก็ sig แล้วก็ตัวอะไรครับ indirect effect นะครับไม่ประกอบด้วยศูนย์นะ lower bar กับ upper bar ไม่ประกอบด้วยศูนย์ก็ sig นะครับทดสอบ mod med แล้วก็นะครับ lower กับ upper ไม่ประกอบด้วยศูนย์ก็ sig นะครับ อันนี้ก็คือโมเดลที่ เจ็ด นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากลอง run โมเดลที่ แปด ล่ะนะครับ เราก็ต้อง run ต่อเนื่องจากตัวนี้ครับนะแค่เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นโมเดล แปด นะครับอ่าแต่แนะนำว่านะครับอย่า run โมเดล แปด ก่อนนะ เพราะนะครับโอกาสจะเจอ <laughs> sig ทั้งทุกทุกเส้นทางนั้นมันยากมากนะนะครับอ่าดังนั้นนะครับเราลองโมเดล แปด ดูนะครับ หลายๆคนนะที่ทดสอบอะไรครับ ทดสอบตัว mod med เนี่ยนะครับเราทบทวนวรรณกรรมมานะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า Data ที่เราได้มานั้นมันจะสามารถ support แนวคิดตัวนั้นนะครับ บางครั้งทดสอบ mod แล้วก็ไม่เจอนะครับ ทีนี้มาดูนะครับในโมเดล แปด นะครับ อันนี้เราทดสอบโมเดล แปด แล้ว ข้อเสียของ process ก็คือไม่มีไดแกรมให้เราดูนะ เราต้องเข้าใจว่านี่คือโมเดล แปด แล้วโมเดลมีรูปร่างแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับโมเดล หก นะครับ ตัว part แรกนั้นมันก็จะเหมือนคล้ายๆกับโมเดล เจ็ด เลยนะ part แรกโมเดล เจ็ด นะ interaction ก็ sig ทุกอย่าง sig หมด ทีนี้นะครับในส่วนของ part ที่ สอง ที่เป็นตัวแปรตามเป็นยอดขายนั้นนะครับ จะเป็นเริ่มมีความแตกต่างระหว่างโมเดล เจ็ด กับโมเดล แปด นะครับ ทีนี้มาดูโมเดลนะครับ ในส่วนของโมเดล แปด นะครับ ใน part ที่ สอง จะเห็นว่า มีตัว engine size เท่านั้นนะครับ ได้ p value จุดศูนย์ห้า นะนะ ศูนย์ห้าสอง ด้วยนะครับ ก็คือ sig ที่ความเชื่อมั่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ตัวอื่นไม่ sig เลยเห็นไหมครับ p value นะมากกว่าจุดศูนย์ห้า มากกว่าจุดศูนย์เก้า ด้วยนะครับ ดังนั้นไม่ sig นะ interaction term ก็ไม่ sig นะครับ แล้วตัวอะไรครับ direct effect indirect effect ล่ะนะครับ direct effect ก็นะครับ conditional direct effect sig ครับ แล้วก็ indirect effect ก็ sig นะครับ ทีนี้ทำไมไม่กระทบกับส่วนนี้ เพราะว่าตัว mod ที่เพิ่มเข้ามานั้นนะครับ ไม่ไม่ใช่ตัวส่วนของ mod med นะ เป็นเป็นส่วนของ mod อย่างเดียวนะครับเป็น simple mod กับระหว่าง x กับ y ดังนั้นไม่เกี่ยวกับ med นะครับ ดังนั้นนะครับตัว part นี้นะครับจึงไม่ได้รับผลกระทบนะครับ ไม่ได้รับผลกระทบนะ เพียงแต่ว่านะครับในส่วนของ direct effect นะครับที่เป็นในส่วนที่ สอง นั้น มันไม่ sig เลยนะตัวนี้นะไม่ sig เลยนะครับ ดังนั้นก็คือนะครับเส้นนี้ไม่มีความหมายครับ เส้นนี้ไม่มีความหมาย และยังทำให้ mod med นั้นนะครับ อิทธิพลลดลงด้วยนะ ทำให้ mod med นะครับมีอิทธิพลลดลงจากเดิมเท่าไหร่ครับจุดแปดหนึ่งเหลือจุดแปดห้าเก้า ห้าแปดนะจุดแปดห้าแปดจุดศูนย์ห้าแปดจากเดิมจุดศูนย์แปดหนึ่งนะนะครับลดลงไปเท่าไหร่อ่ะลดลงไปนะครับประมาณสามจุดศูนย์สามนะนะครับ แม้ว่าจะ sig เช่นเดียวกันแต่ว่านะครับอิทธิพลมาลดลงนะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับก็ไม่ควรจะมีนะนะครับก็ควรถอยไปกับใช้โมเดลที่เท่าไหร่ครับ โมเดลที่เจ็ดนะครับอ่า นะทีนี้เรามาดูนะครับ ใน AMOS บ้างนะครับใน AMOS บ้าง นะครับใน AMOS นะครับโมเดลเจ็ดจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ลอง run ดูนะครับ เราจะเห็นว่าโมเดลผ่านนะครับโมเดลผ่าน แล้วก็ตัวนี้จุดศูนย์ศูนย์ไม่รู้ sig หรือเปล่านะนะครับเพราะว่ามันเป็น unstandard ถ้าเป็น standard อ๋อมีตัวเลขก็น่าจะ sig นะครับ โมเดลโมเดลเจ็ดนั้น sig อยู่แล้วนะนะครับทีนี้มาดูผลนะครับเป็น output text นะครับโมเดลผ่านนะครับตัวแปร เป็นไงครับ น้อยกว่าจุดศูนย์ห้าก็คือ sig ทุกเส้นทางนะ sig ทุกเส้นทางนะครับ อ่า indirect effect อะนะครับ indirect effect นะครับ indirect effect ก็ได้จุดศูนย์แปดนะครับซึ่งเท่ากับ mod med เลยนะครับ อ่าแล้วก็ sig ไหมนะครับ เราก็ดูจากตรงนี้นะครับ ได้จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดก็คือ sig นะครับอ่าก็คือ sig อ่าถ้าเกิดเราอยากจะดูอิทธิพลนะครับ อ่า indirect effect พร้อมกับ ตัว p value นะครับ ตัวนี้นะนะครับก็คือ estimate ได้จุดศูนย์แปดหนึ่งนะ แล้วก็อะไรครับ significant ไหมนะครับก็คือ sig นะเพราะ p value น้อยกว่าจุดศูนย์เจ็ดนะครับทีนี้ ถ้าเราลองเปลี่ยนไดแกรมดูนะครับเพราะว่าถ้ามีเส้นตัวนี้มาแสดงว่านะครับ ความกว้างนั้นจะส่งผลต่อ y นะครับเราก็นะเพิ่มเส้นนะความกว้างนะครับส่งอิทธิพลไปที่ยอดขายครับ แล้วก็ยังมี mod นะครับระหว่าง x กับ y นั้นส่งผลต่อ y ก็คือตัวนี้ครับ อ่า อ่าก็คือนะความกว้างกับยอดขายครับส่งผลต่อยอดขายด้วยนะความกว้างกับราคาครับอ่าความกว้างกับราคารถยนต์ส่งผลต่อยอดขายนะครับเราโยงแล้วก็นะครับลองรันดู นะ ผมไม่ save นะเพราะว่ามันมันไม่ผ่านนะนะครับทีนี้มันจะเป็น just identify นะครับ just identify นะก่อนที่จะทำอย่างอื่นเรามาดู ค่าอิทธิพลก่อน ราคา ส่งผลต่อยอดขายไม่ sig นะครับแต่เดิมนี่เคย sig ถัดมานะครับในส่วนถัดมาความกว้างต่อยอดขาย ก็ไม่ sig นะครับแล้วก็ตัว product ของมันก็ไม่ sig ด้วยนะครับดังนั้นนะครับ อิทธิพลทางอ้อมนะครับจะมีเพียงแค่เส้นทางเดียวนะที่เป็นตัวทดสอบ mod med นะครับตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามานั้นจะเป็น direct effect เพราะนะครับมันมันมาทิ่มเส้นหลักนะมันมาทิ่มเส้นหลัก มันจึงเป็น direct effect นะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้จากไหนนะครับได้ดูได้จากตัวนี้ครับ อันนี้ก็คือนะครับ direct effect ครับ direct effect นะนะครับ ความกว้างนะส่งผลต่อ engine นะ sig ราคาต่อส่งผลต่อ engine size ก็ sig นะครับ แล้วก็ตัว product มันส่งผลต่อ engine size ก็ sig แต่ว่าตัวที่ส่งผลต่อยอดขายนะครับ ก็คือช็อตที่สองนะครับราคาต่อยอดขายก็ไม่ sig แล้วนะครับ แต่เดิม sig ถัดมานะครับ engine size ต่อยอดขายตัวนี้นะครับเป็นเส้นเส้นหลักอยู่แล้วนะก็ sig ครับ ถัดมานะครับ ความกว้างต่อยอดขายนะครับ ตัวนี้คือตัวนี้นะ ก็คือเส้นเพิ่มเส้นสีแดงนี่แหละนะครับ ไม่ sig นะครับ แล้วก็ตัว Product ก็ไม่ sig ดังนั้นนะครับก็ไม่เจอโมเดลที่ แปด ครับ ไม่เจออ่าไม่เจออิทธิพลว่าตัวนี้มาเป็น mod ของตัวนี้กับตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่เจอนะ เจอแต่ว่าตัวนี้เป็น mod ของตัวนี้กับตัวนี้นะครับดังนั้นนะครับ เราก็ทดสอบได้นะนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เจอก็แนะนำให้ถอยไปใช้โมเดล เจ็ด นะครับ จะดีกว่านะนะครับ เพราะตัวนี้ก็ถ้าเกิดเราดูที่อิทธิพลนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ price จาก price ส่งผลต่อเซลล์นั้นนะครับ ไม่ sig นะจุดจุดเจ็ดสามนะครับ ผมจะลบ price ต่อยอดขายครับ price ต่อยอดขายก็คือเส้นนี้นะครับ แล้วก็ run อีกทีหนึ่งอ่าโมเดลผ่านนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีราคานะครับ ส่งผลต่อยอดขาย แต่เป็นราคานั้นจะส่งไปยังที่ขนาดเครื่องยนต์แล้วก็มาที่ยอดขาย แต่ดูนะครับ sig ไหมอ่าอันนี้ sig หมดแล้วนะครับ แสดงว่าไม่มี main effect นะครับ ไม่มี main effect นะครับ main effect ต่อตัวนี้นะนะครับ แต่ว่าเป็นไง <laughs> ถ้าไม่มี main effect แล้วมันจะเป็น mod ได้ยังไงตัวนี้ <laughs> ถ้าไม่มี main effect นะครับ <laughs> price กับตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น mod ได้ยังไงนะนะครับ ก็ไม่ได้นะ ไม่เข้าข่าย mod mat นะนะครับแนะนำก็นะครับ เอาความกว้างออกไปนะ เส้นนี้นะ เส้นนี้ไม่ควรจะมีนะครับอ่าก็สรุปนะครับก็คือนะครับเราไม่ควรจะใช้เป็นโมเดล แปด นะครับ เพราะข้อมูลเซตนี้ไม่ใช่เหมาะสมกับโมเดล แปด แต่ควรจะเหมาะสมกับโมเดล เจ็ด เท่านั้นนะครับ ทีนี้นะครับ เราลองได้ไหมลองได้ แต่ถ้าไม่ significant ก็แนะนำว่าให้ถอยออกนะครับ ให้ใช้โมเดล เจ็ด แทน ทีนี้ข้อมูลของท่านเนี่ยนะครับ เวลาทดสอบจะเจอไหมโมเดล แปด ผมก็ตอบไม่ได้นะนะครับ เพราะนะครับข้อมูลในเอามา run ในโมเดล เจ็ด เนี่ย ผมก็ run ตั้งหลายครั้งนะครับ แล้วก็เลือกตัวแปรตั้งหลายรอบกว่าจะพบ ความสัมพันธ์ในแบบโมเดลที่ เจ็ด นะครับ ดังนั้นโมเดลที่ แปด นั้นจะยากกว่าโมเดล เจ็ด การหาความสัมพันธ์ที่นะครับจะเป็นลักษณะที่เป็นโมเดลที่เจ็ดโมเดลที่ แปด นั้นแน่นอนครับต้องยากกว่าโมเดล เจ็ด นะครับ แต่สามารถที่จะทดสอบได้นะครับ การค้นพบโมเดล แปด นั้นถือว่าดีไหมก็นะครับ ถ้ามัน sig มัน fit นะครับ มันเหมาะกับโมเดล แปด มันก็ควรจะ report โมเดล แปด นะครับ แต่การหาโมเดล แปด มันจะยากกว่าโมเดล เจ็ด นะ <laughs> ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ